โอเค สวัสดีครับพบกับผมเอ็มในช่อง MHUb นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมา แจกโค้ดกันนะครับ แล้วก็ มีคนถามเรื่อง skill baby นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ นะ เข้ามาที่ skill ก่อน อันดับเป็นนี้ก่อนไปที่ baby ก่อนนะครับ ปลุกพลัง baby มันต้องใช้ทั้งหมดเนี่ยนะไอ้ขวดเนี้ยไอ้ขวดนี้นะ มันต้องใช้ทั้งหมด 5 ขวดนะ มันใช้ทั้งหมด 5 ขวด ผมปลดไปแล้วเนาะ มันต้องใช้ทั้งหมด 5 ขวดนะครับ วิธีหาขวดมันนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ต้นไม้นะครับ เนี่ยนะต้นไม้อันนี้ได้3ขวด อันนี้ได้ขวดหนึ่งนะครับ แล้วก็กด like baby อ่ะประจำเซิร์ฟอยู่แล้ว อันนี้กด like baby มันก็จะได้เศษมาทั้งหมด วันละ3นะ ถ้าเกิดว่าได้ที่1นะ ได้วันละ3แล้วเอามารวมนะครับรวมตรงนี้ผสมนะครับ นั่นแหละว่าเนี่ยนะครับ อ่ะวันนี้ผมได้27เศษแล้วก็เอามารวมนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอามารวมนะครับ30เศษได้1ขวดนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยถ้าเกิดใครเป็นสายฟรีเนาะถ้าเกิดใครเป็นสายเติมนะครับ มันก็จะมี มันจะมีพวกแพ็คอะไรเนี่ยแพ็คอย่างเงี้ย มันจะมีแพ็คแบบนี้นะครับ เนี่ยเมื่อกี้ แพ็คแบบนี้นะครับ มันก็จะมีให้ขวดนึงนะครับ 2,488 เพชรนะครับ ก็จะได้ขวดนึงนะครับ แล้วมันก็จะมีแบบมันกิจมันจะมีมาเรื่อยๆครับ กิจมันจะมีกิจกรรมมันจะมีมาเรื่อยๆนะ เนี่ยนี่ก็เศษได้นี่ได้เศษมา มันกิจกรรมมันมีมาเรื่อยครับ แต่ส่วนมากถ้าเกิดว่าอยากได้จริงๆ แนะนำต้นไม้นะครับ แต่มันก็จะได้อะ <laughs> คือต้องหมดเพชรไปเยอะเช่นเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ากดหมดต้นอะสมมติว่ากดหมดต้นใช้เพชรประมาณหลายหมื่นอยู่อะหมื่นหมื่นสองหมื่นแต่ว่าพลังแคบอะอัพแน่นอนนะครับ ก็ มันต้องสายเติมเท่านั้นแหละ มันอัดได้นะครับ ผมก็ไม่เติมขนาดนั้นก็น่าเล่นเรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ย3ขวด มีขวดหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราปลดเสร็จแล้ว สมมติเราปลดสมมติปลดมันผมแล้วนะครับ ทีนี้ เพื่อนเพื่อนจะเอา skill มาใส่ใช่ปะ เพื่อนกดที่ skill นะครับ ทีนี้เลื่อน นะเลื่อนลงมาเห็นไหม เลื่อนลงมา ผมเอา skill กลับไปเหมือนเดิมก่อนอ่ะเอ้ยโอ้ยกดผิด อ่ะแล้วก็เมื่อกี้อะไรวะ นี่อ่ะ สมมติ ว่า skill มันยังอยู่มันอยู่สภาพนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย skill baby อยู่นี้ สมมติเราจะได้เอา skill baby มาใช้เรากด skill baby แล้วก็เลือกว่าเราจะเอาไปแทน skill ไหนนะครับดูเราก็เลือกว่าจะเอาไปแทน skill ไหน ผมก็แทน skill นี้เพราะว่ามันเป็น skill พุ่งอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาใส่นี่ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอยู่หน้านี้นะครับ หน้า skill เรานะครับ skill แรก เนี่ย skill ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเสร็จเรื่องนะครับ skill baby เดี๋ยวเราไปต่อที่โค้ด item นะครับ ของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อันแรก ไฮไลท์อยู่ที่ 4 อันสุดท้ายนะครับก็นี่นะครับ จะได้ ย้อมสี ชุดนะครับ หมวกอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ บัตร สมุกนะครับ5ใบอันนี้ก็จะ5ใบเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย5ใบอันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ3อันนี้5กันแต่ว่าอันนี้นะครับจะเป็นบัตรสมุก10ใบนะครับโอเคไม่มีสีย้อมผ้านะฮะ เนี่ย อันนี้ ผมได้พิเศษมานะครับมันใช้โค้ดมันใช้ได้ครั้งเดียวนะ โค้ดใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็มีแจกทั้งหมด1 2 3 4 5 5โค้ดนะครับอันนี้มันใช้ไม่ได้นะครับมันได้แค่ ครั้งเดียวอ่ะมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ มันก็เลยแจกไม่ได้นะครับ อ่ะ แจกทั้งหมด5โค้ดในวันนี้นะครับ จะพูดอะไรอีกวะ เมื่อกี้โหเมื่อกี้ สมมติว่าเพื่อนๆอยากย้อมสีเสื้อผ้านะครับก็กดที่แฟชั่นนะครับ กดย้อมสีไปเลยนะครับย้อมสีไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะย้อมส่วนหัวก็กดที่ส่วนหัวนะครับเกิดย้อมเสื้อผ้าก็กดที่เสื้อผ้านะครับถ้าเกิดจะย้อมอาวุธก็กดที่อาวุธนะครับ สมมติว่าเราจะย้อม เสื้อผ้าชุดนี้สมมติชุดนี้แล้วกันนะครับก็จะมีไหมสีดำสีม่วงสีฟ้านะครับเรากดไป สีดำสีม่วงสีฟ้าดำม่วงฟ้าสมมติเราจะเปลี่ยนเรากดย้อมเราก็กดที่ตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเข้ามาให้เรานะครับ มันมีเรามี15มันใช้5ใช่ปะแล้วคำกดย้อมไปนะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ย้อมผมย้อมไปแล้วชุดเนี้ยตอนแรกมันเป็นสีเหลืองผมย้อมเป็นสีฟ้า โอเคก็ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวโค้ด ที่จะแจกเดี๋ยวมันจะผมจะให้ค่อยๆให้มัน ขึ้นมาในหน้าจอแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดแจกไปแล้วเดี๋ยวแจกพิมพ์ไปเดี๋ยวเพื่อนไม่ดูคลิปกันนะไงล่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปล่าบอทให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อ่ะไปนะครับล่าบอทห้อง VP แล้วกันนะครับเสีย200เพชรผูกเข้าไปนะครับ แคปตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับเบียดมาแล้ว <laughs> ห่างกัน10 ล้านแล้วครับอัดมานะครับ อัดมา 3,000 นะครับเปิดของรัวเลยนะครับ เด้งรัวๆเหมือนกันวันนี้ผมช่วง ก็ไม่ซีเรียสนะครับถ้าเกิดจะโดนแซงก็ ไม่เป็นไรนะครับเรา ผมบอกแล้วว่าบอกตั้งแต่ตอนเล่นแล้วว่าผมจะเล่นชิวๆนะไปเรื่อย พลังเยอะน้อยเท่าไหร่ก็ช่างมันนะครับ แล้วก็ นะเมื่อกี้จะพูดอะไรวะ จะพูดอ้าว ตอนนี้เขาบอสโลกเปิดแล้วนะเซิร์ฟโลกเปิดแล้วนะครับก็ดูเดือดอยู่นะครับ ก็มีปากมีเสียงกันนิดนึงนะครับ <laughs> ปกตินะครับเซิร์ฟเกมนี้มันเป็นเรื่องปกติแล้วมีปากมีเสียงนิดนึงนะครับ เริ่มจะสนุกขึ้นมาแล้วนะครับเกม <laughs> TalesofGaia นะครับ อ้าวในของ2ดาวมา1ชิ้นนะครับ ไปต่อเลย เลเวลตำนานผมตอนนี้98นะฮะเวลที่98นะเวลตำนาน พรุ่งนี้น่าจะเปิด อาวุธเทพหรือเปล่าน่าจะใช่ น่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะเปิดอาวุธเทพนะครับ อ๋อเดี๋ยวพูดให้ฟังวันนี้ <laughs> ผมล่าสมบัติเทพจุติ ผมมีไอตัวแผ่นเนี้ยประมาณ10 20กว่าแผ่นนั่นแหละ20กว่าแผ่น ผมกดไปครั้งแรกปุ๊บพอกดครั้งสองปุ๊บผมได้เศษอันนี้มา <laughs> เศษลูน่ามาผมได้เศษลูน่ามา60ชิ้นผมตกใจเลยเฮ้ยเฮียโชคดีขนาดนั้นเลยวะ โอเคตอนนี้ เทพจุติผมมีทั้งหมด3ตัวนะครับ มี โพไซดอนนะครับแล้วก็ลูน่านะครับแล้วก็เทพแสงนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปก็จะได้ตัวนี้นะครับอะไรวะ แบบนี้นะครับตัวต่อไปจะได้ตัวนี้นะครับเนี่ยโอเครอรับเศษอยู่ เพราะว่าผมกดลงทุนแพ็คเข้าไปนะครับได้สุดเจอตัวนี้มาเนาะ แต่ว่าอยากได้ตัวพวกเนี้ยไม่เท่จัดนะครับ เนี่ยโอ้โหโคตรเท่นะครับพลังล้านหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวผมกดรับของกัน <laughs> ลืมโอเคผมกดรับของ ป้างเข้าไป อันนี้เป็นกุญแจโอเคเอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้โพทอสเอาไว้ก่อนแล้วผมค่อยเลือกทีหลังนะครับอันนี้ อ๋อคู่หูเอาไว้ก่อนนะครับผมยังไม่เลือก EP ได้ของป่ะ11ดาวไม่มีนะครับ ไปครับไปต่อ ก็เดี๋ยวโค้ดผมทิ้งไว้ละกันผมทิ้งไว้ละกัน มันได้ทั้งหมด25ใบนะครับแล้วก็อันนี้ใบหนึ่งเอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวลืมไปนะครับอันนี้มันเป็นพิเศษ มี25ได้ทั้งหมด25ใบนะครับ ก็เดี๋ยวโค้ดมันจะค่อยๆวิ่งนะครับค่อยๆมันจะเด้งค่อยๆเด้งขึ้นมานะครับหมด5โค้ดนะ เดี๋ยวดูคลิปไปเรื่อยมันขึ้นเองเลยผมไม่บอกมันจะขึ้นจังหวะไหน <laughs> ให้เพื่อนๆตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้นะ เซิร์ฟข้างๆโอ้โหพลัง200ล้านแล้วนะครับ <laughs> เซิร์ฟข้างพลัง200ล้านแล้ว เรากำลังจะแตะ100ล้านเลยเข้าไป200ซะแล้ว โถ่เอ้ย แต่ไม่รู้ว่าตอนรวมเซิร์ฟมันจะเป็นยังไงนะครับ มันเหมือนตอนที่ว่าผมอยู่เซิร์ฟ120อะ พอรวมเซิร์ฟปุ๊บ เลิกกันหมดเลย <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับ พอรวมเซิร์ฟปุ๊บคนเกลี้ยงเลยนะครับ แปลงร่างทันทีโอเค ชอบนะ skill มันโอเวอร์อลังการดีนะครับโพไซดอน โอเคนะครับ ดู skill มันดิ ดูดิ แห่งเคนะครับ เคลงมาได้10ดาวเดียวนะครับเอ้ยได้12ดาว1ชิ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนได้โค้ดแล้วก็จุๆไว้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครหาโค้ดไม่เจอค่อยพิมพ์ถามเพื่อนแล้วกันนะครับเพื่อนคนไหนใจดีก็อย่าลืมบอกเพื่อนนะครับว่าโค้ดอะไรบ้างนะครับ แต่ เดี๋ยวเพิ่งพิมพ์ตอนแรกๆแล้วกันเดี๋ยวไม่มีใครดูคลิป โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวไว้ มามีอะไรอัปเดตนะครับก็เดี๋ยวมาแชร์ให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นไปเรื่อยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
กูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 จะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดดไม่มีแดดชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีกระตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสเต็มไม่ให้เคสแรก